คือเพื่อนแนะนำมาค่ะ ก็เห็นเพื่อนแชร์ก็อยากมาหาความรู้ใหม่ๆด้วยค่ะ
เห็นในเพจครับแล้วเป็นโครงการที่น่าสนใจ
ได้เทคนิคการทำข้อสอบใหม่แล้วก็ไม่ต้องอ่านโจทย์หมดก็ทำข้อสอบได้แล้ว
ตอนแรกก็ไม่ค่อยเข้าใจในภาษาอังกฤษแต่ว่าได้มาติวกับ TheAct แล้วก็ มีความสุขแล้วก็เข้าใจในเนื้อหามากขึ้นครับ
เข้าใจเกี่ยวกับระบบ Entrance 4.0 มากขึ้น
พี่เขาแนะนำเอนทรานซ์ได้ดีค่ะ
ได้รู้ว่าต้อง ทำยังไงถึงจะ เข้ามหาลัยได้ค่ะ
ที่ทีมงานบริการพูดดีมากเลยครับ แล้วก็เป็นกันเองมากเลย
อยากให้มีการติวแบบนี้อีกค่ะ จะได้เป็นโอกาสให้กับคนที่ไม่มีตังค์ไปติวค่ะ
อยากให้ TheAct จัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
The Act สถาบันที่นักเรียนติดโควต้า และสายแพทย์มากที่สุดในภาคอีสาน พร้อมทีมคณาจารย์เก่งข้อสอบแม่น